เสาอัจฉริยะหรือ Smart Pole ทำไมต้องมีแผงโซล่าร์เซลล์หรือกังหันลม อยากรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าเสาที่เรียกว่าเสาอัจฉริยะหรือว่า Smart Pole เนี่ย นอกจากจะเป็นจุดที่ให้ข้อมูลกับประชาชน หรือว่าให้บริการพวกฟรี Wi-Fi แล้ว อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยครับ ในเสา Smart Pole หรือบนเสา Smart Pole เนี่ยคุณจะเห็นกล้อง CCTV ซึ่งก็จะมีการเก็บข้อมูล ดังนั้นเนี่ยในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินนะครับ หรืออุบัติเหตุ หรือว่าเกิดการจารกรรมอะไรต่างๆ ที่มีการจงใจเพื่อที่จะตัดไฟ กังหันลมหรือโซลาร์เซลล์จะเป็นแหล่งพลังงานครับ เพื่อที่จะ ส่ง นะครับ ส่งกำลังไฟฟ้าเนี่ยให้กับพวกกล้องวงจรปิด ให้กับพวกระบบการสื่อสาร ที่เป็น Wi-Fi หรือว่าเป็นพวกระบบ 5G ดังนั้นเนี่ยเวลาจับโจรนะครับ หรือว่าเวลาที่ไล่ตามคนร้ายเนี่ยเสา Smart Pole เหล่านั้นเนี่ยถึงแม้จะมีการตัดไฟนะครับ พลังงานก็ยังผลิตอยู่ พลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมนะครับ หรือว่ากลางวันที่มีโซลาร์เซลล์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องก็ยังตามทะเบียนนะครับ หรือว่าตามลักษณะรถหรือตามลักษณะคนร้ายต่อนะครับ ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ในสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะไปจับโจรนะครับ ช่วยตำรวจในการจับโจร หรือว่านอกจากนั้นเองเนี่ยในเชิงของความปลอดภัยเนี่ยนะครับ กล้องวงจรปิดยังสามารถสังเกตนะครับบน Smart Pole เนี่ยนะครับทำงานด้วยกันกับระบบบริหารจัดการแล้วก็ใช้ AI นะครับก็คือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาช่วยวิเคราะห์ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดรถคันไหนจอดผิดปกตินะครับ ก็ เคยมีเคสครับว่ามีคนจอดรถแล้วก็มีการรมควันตัวเองนะครับ กล้อง Smart Pole กล้องบนเสา Smart Pole เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปดูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะช่วยนะครับ ผู้ที่พยายามจะรมควันตัวเองในรถยนต์ได้ภายในเวลาที่ไม่สายจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น ข้อดีนะครับของ Smart Pole นะครับหรือว่าเสาอัจฉริยะที่มีพวกกล้อง วงจรปิดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยพวกเซ็นเซอร์อากาศ เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับหรือมีพวกลำโพง มีจอทีวีอะไรต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยอันเนี้ยเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วก็ยังสามารถทำงานได้แม้จะโดนตัดไฟหรือเกิดกรณีฉุกเฉิน เพราะว่ายังมีกังหันลมนะครับหรือว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยติดอยู่บนเสา Smart Pole นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานทดแทนนะครับหรือว่าโซลาร์เซลล์ หรือกังหันลมเนี่ยถ้าคุณออกแบบดีๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็พึ่งพาได้จริงๆครับ ถ้าชอบสาระดีๆ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ